คุณเชื่อเรื่องกองทัพต้องเดินด้วยท้องไหมครับ น้องผมมันเตะเหมือนคนไม่ได้กินข้าวเลย บทจะได้ก็ทำเสีย บทจะเสียก็เสียง่ายเกินไป ผมว่ามันไม่ใช่แนวแล้วครับผม ขออนุญาตให้น้องกินข้าวแป๊บหนึ่ง ยัดน้องยัดเฝ้ายัดเร็วๆ เขาสิลงสนามแล้วเร็วๆๆกรรมการเอิ้นแล้ว เอาละผมว่าเซตนี้มันเอาจริง ลักษณะมันเปลี่ยนไป มันสู้ละ มันเริ่มสู้ละ กินข้าวมาแล้ว มันกินข้าวมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน ดูจังหวะนี้ คนมันได้กินข้าวมันต้องเตะแบบนี้ เห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มมีแรงเริ่มมีใจขึ้นมาเห็นไหมมันก็จะได้กองเชียร์สู้ต่อน้องสู้ต่อ แต้มแรกมาแล้ว ผมว่าแต้มต่อไปมันต้องได้อะมันต้องได้อะมาเถอะเสิร์ฟมาเถอะเออจังหวะหนึ่ง จังหวะที่สองจังหวะที่สาม มีท่วมมีท่วมมีท่วมภูตะวันก็ภูตะวันเถอะวะ น้องกูได้กินข้าวแล้ว <laughs> สู้ต่อน้องสู้ต่อ
ก็ดึงเลยตั้งนั่นแหละ